โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะก็มาเล่นมินิเกม ที่มีชื่อว่าอ่า พี Minecraft นะผม วันนี้ครับก็จะมานับเล่นอ่า Minecraft นะครับผมก็ ใช่ ใช่ เฮ้ยเพื่อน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 มัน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  มันนี่ไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าโอ้ยแหลก แหลกว่ะอุ้ยโทษโทษโทษ อือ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 ตีรัวๆนี่คุณได้รับร้อยเหรียญ เออใจเย็นใจเย็น อุ้ยโทษ ชิบหาย ชิบหายชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหายย่อย่อย่ออุ้ย อุ้ยแหลกอะ อุ้ยโทษ อุ้ยโทษ ตีกูทำไมวะเนี่ย ได้รับร้อยเหรียญได้รับร้อยเหรียญ ซึ่งไม่รู้ให้มาทำไมนะผม ช็อป อะไรวะออนไลน์หกทับแปดสิบคืออะไรไม่เข้าใจ ตังพันหกร้อยกว่านะผม ซื้อยศได้อะ ไม่รู้นะ โอเคนี่ รีวิวจะมาเร็วๆนี้ นี่ก็เป็นห้อง enchant นะ อ้าวโอ้โหแหลก เอามานี่มา มา มามา ไหนวะแหลกชิบหายเลยไม่ได้แหลกธรรมดาอุ๊ยอย่าอุ๊ยอย่า จะตายแล้วเพื่อน ตายแล้วเพื่อน ตายแล้วขอลบหน่อยเพื่อนอืมจะตายแล้ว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 เออตาย เวฟเกมเมอร์ทีวี โอเคนะผม <laughs> อาจได้ไปสองนาที ซึ่งไม่ได้พูดเอี้ยเลยเลยนะผมก็ อุ้ย ไปคลิป พี วี พี สองดีกว่านะโอ้ยใหญ่มันใหญ่ดี เฮ้ยแหลกจิบหายโอ้โห ไม่เพื่อนไม่อย่าอย่าอย่า อย่าไปฉันไม่เคยเป็นศัตรูศัตรู โหจะหนีไงวะเนี่ยเพื่อน อืมอืมอืมหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวเพื่อนมึงเลย โอ้โห อย่าเราจะโจมตีมันเป็นคนแรกอ้าว จุ๊บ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 อืมอิสแลก แหลกสิ จุ๊บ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 อืม
เราก็คงจะกลับไปไม่ทันการแข่งขันสิ ใช่ก็คงแย่
อย่าอย่า อย่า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 
ไม่ควรแสดงในการแข่ง
อืม อืมจิบหายเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอต้องเต้นอยู่อย่างนั้นตลอดไป
อืม
และถ้าเกิดเรากลับไปทันการแข่งขันแต่หนูเกิดลืมท่าเต้นล่ะ หรือ
อือนี่ เย่ เราเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน คนตีคนตีนะอุตส่าห์เป็นเพื่อนมึงนะอุตส่าห์เป็นเพื่อนมึงนะ โจมตีกูก่อนนะไม่เกี่ยว โจมตีกูก่อนนะ โจมตีกูก่อนนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวโอ้โห คุณได้รับร้อยเหรียญคุณได้รับยี่สิบห้าเหรียญ พันแปดร้อย
ฉันว่าเราหาเจอแล้วล่ะ
อุ้ย
ถ้าเกิดพวกลูกหมาเล่นโต้คลื่นได้ล่ะ นี่คือเรายังเล่นต่ออีกเหรอคะ ไม่ดูนั่น
คิดพีพิษหนึ่ง หนึ่งเอ็นหนึ่ง อ้าวไปไหนแล้ว ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  คนไทยเปล่า คนไทยคนไทย เปล่าชิบหายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับเราเป็นเพื่อนกันนะ นี่
ในที่สุดพวกสาวๆก็มาจนได้
โอ้แปลว่าพวกลูกหมาต้องไปแล้วเหรอ
ก็คงอย่างนั้น
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไม่มีปัญหายินดีมากๆเลย
ดีใจที่เธอตามมาถูกนะฉันกำลังเป็นห่วงอยู่เลยค่ะรู้สึกจะใช้เวลานานกว่าที่คิดเลย
อุ้ยเชี่ย พิมพ์เพื่อนกันแล้วนะ
เรื่องมันยาวมากๆทางลัดก็ไม่มีลัดเสมอไปค่ะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เชลซีเธอต้องแข่งเต้นคืนนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะแต่เราไม่มีทางเตรียมทันหรอกค่ะก็เลย มีทางสิ มาโครีบพาม้าไปเก็บซะแล้วให้ทุกคนขึ้นรถไปเลยนะ
โอ้ยเฮียมีแต่คนลุม
ยอดค่ะ
ทำไมแหลกจังวะ ไอตัวปลอมไอแท็กตัวปลอมกูไม่ชอบตัวปลอม ชอบแต่ตัวจริงเออแหลก แหลกเจ้าแหลกชิบหายอะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
แหลกมาก
แต่ถนนมันคดเคี้ยวมาก
แหลกมาก นะฮะ โคตรแหลกอะไม่ได้แหลกธรรมดา
ไปลงทะเบียนเร็วเข้า แล้วก็เข้าประจำที่เรากำลังจะเริ่มกันแล้วจ้ะ
ปินปิดเป้าไปเลยนะ ได้ไอ้นั้นง่ายๆผมปรับแบบเป็นคอมอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นคอมอยู่ซึ่งก็เวลาไอ้นั่นเอาง่ายมาก นะครับ อุ้ย ตกใจหมดเลย นะครับ มาเลยครับ
โทษนะเชลซีเธอคงไปไม่ทันการแข่งขันเต้นของเธอแล้ว แต่ว่ามันเกือบจะถึงแล้วนะคะ รถของเราข้ามสะพานไปไม่ได้
เพื่อนกัน
เด็กน้อยคนนั้นก็เลยไปไม่ทันการแข่ง
กันเหมือนกัน
เราพาเขาไปได้นี่
เอากูบอกว่าเพื่อนกัน อ๋อคนตีนคนตีน คนตีนเหรอคนตีนเหรอ ฮะ ฮะคนตีนคนตีนเหรอฮะ ฮะไอ้เศษ ฮะฮะ ฮะ โอ้ยแม่โอ้โหกดไม่โดนโอ้ย โอ้ยกดตีนอ่ะกดตีนอ่ะกดตีนอ่ะหัวร้อนเว้ย อุ้ยเชี่ยแหลก อือ หนึ่งดาวอือ แหลกมาก อืออือ อือเรียบร้อย ไปเถอะไอ้หนู ไอ้หนูโอ้โห จับจับ อือตายตายกูน่าจะตาย เพื่อนช่วยด้วย อ้าวเจอคนใหม่ละมึงเอ้ยคนใหม่คนใหม่คนใหม่เหรอคนใหม่เหรอ คนใหม่เหรอคนใหม่เหรอ คนใหม่เหรอคนใหม่เหรอ ฮะคนใหม่ ว่าไงคนใหม่ตาย คือได้รับร้อยกับยี่สิบห้านะผม คือแบบบุญมากได้รับยี่สิบห้าเนี่ย ก็เป็น
ตาเธอแล้วนะโซฟี
พี วี พี Teleporting แก้แค้นก่อนยันแม่ ทำกับกูเจ็บแสบ เจ็บแสบ รับทน รับทน น้อยแน่ เจ็บยามใน เออไอ้เหี้ยใจไม่นำพาโอ้ย เจ็บย่านฟ้า เอ้ย โอ โปอะ ไอ้กูห้าห้าโปแน่ๆ ไม่รู้แต่ที่รู้โป โปหรือมันเอ็ดวะใจมัน อุ้ยเชี่ย ฆ่าตัวนี้ก่อนฆ่าตัวนี้ก่อน แหลกอ่ะแหลกอ่ะโอ้ย แหลกจังวะ มึงอืดเหรอมึงอืดเหรอโอ้ย แหลกว่ะ แหลกว่ะโอ้ย โอ้ยเหี้ยแหลก แหลกมาก
เป็นการแสดงเต้นที่ถ่ายทอดวงจรชีวิตของตัวริสได้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ
โอ้แหลกว่ะ โอ้แหลกโคตรนะท่านผู้ชม
ทำไมถึงต้องมีแบบนี้ทุก
ไม่เอานะนาย
เออ
อยู่เฉยๆดีวะ
ขอบคุณสำหรับการแสดงที่แสดงถึงความเป็นไอริช คนต่อไป ลินซี่
อือหือตาย
นายใช้นกหวีดฟาดของเขามา
โอเคนะเมื่อขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ